เอาตาย
น้องลี
ตาย ตาย
โอ๊ย
เนม แงนหน้าขึ้นมาดิ แงนหน้าขึ้นมาดิ เกิดอหย่างขึ้นกับหัวมึง
เธอแกล้งฉันเหรอ
มันยุมหัว
เธออยู่หัวฉันเหรอ
ตายตายตาย
บาดมัดผมมาอย่างดี
หัวฟู น้องลิส น้องลิสเห็นอย่างพี่เนมลูกฮะ น้องลิสทำอะไรพี่เนม ถ้าเห็นอย่างลูก พี่เนมเห็นหนูอ่ะ พี่เนมเห็นหนูก่อนบอก พี่เนมเห็นหนูก่อนนั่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 น โอ้ย ลูกกระสุน นี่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 ยุ้มยุ้ม ยุ้ม
เออปล่อย
ยุ้ม ตายตาย
หนุ่มฉันเหรอ
เนี่ยมันก็สิยิ้ม
จกตา
อันนี้มันยิ้ม
ถ้าจกตาจะ
เนมเนม